สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวดารานะคะ คลิปลิซ่าBLACKPINK กับหนุ่มร่วมค่ายที่ชาวเน็ตลงมติว่าหล่อเท่ไม่แพ้กัน ถือว่าเป็นคลิปที่ชาวเน็ตยกให้เป็นอีกหนึ่งที่สุดของลิซ่าBLACKPINK ก็ว่าได้ค่ะ กับคลิปที่ลิซ่าและซง MINO WINNER จับคู่สำหรับการถ่ายภาพโปรโมทโฆษณาเสื้อกันฝนใหม่ของ Adidas ซึ่งก็ได้ให้ความรู้สึกแตกต่างกันไม่เบา เพราะว่าแม้ว่าทั้งคู่จะเป็นเพื่อนร่วมค่ายที่รู้จักกันและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีที่สุดอยู่แล้ว แต่แคมเปญนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเคมีและบรรยากาศการทำงานใหม่ๆ ที่น่าดูมากของลิซ่ามาในเสื้อกันฝนสีเบจ ขณะที่ MINO สวมชุดใส่สไตล์เดียวกัน สองแฟชั่นนิสต้าชื่อดังของ YG Entertainment พิสูจน์ให้เห็นว่าการผนึกกำลังของพวกเขานั้นเหนือกว่าใครจะจินตนาการได้ และถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนี้เชิญดูย้อนหลังกันได้เลยค่ะ